เดี๋ยววันนี้จะมาพาทำนี่ ดอกกุหลาบจากใบเตย อันดับแรกก็ตัดนะคะ ตัดอันนี้ออกก่อน ตรงที่มันขี้เหร่ขี้เหร่เนี่ย เอาฝั่งที่เป็น เขาเรียกอะไรคะ โคนเนาะมาไว้ทางซ้ายมือนะคะ แล้วก็พับลงไปนะคะ พับเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ เนี่ยความยาวตรงบริเวณนี้นะคะ แล้วแต่เราเลย พอเราได้สามเหลี่ยมแบบนี้แล้วนะคะ เราก็พับ มาอีกทีนึง นะคะ เสร็จแล้วทีนี้มือนะมือซ้ายเรา จะอยู่เฉยๆ มือที่จะต้องใช้ก็คือนิ้วชี้ เอานิ้วโป้งนะคะ วางข้างล่างนะคะ นิ้วชี้ กดพับลงไปนะแล้วก็หมุนนะทางซ้ายมานะคะ นิ้วชี้อยู่ข้างบนนะคะ นิ้วโป้งอยู่ข้างล่างนะคะ สลับนะคะ ทำแบบนี้นะคะไปเรื่อยๆนะ จนหมด นะคะอย่าลืมนะคะว่านิ้วชี้จะต้องอยู่ด้านบน นะคะแล้วก็พับ ใช้วิธีการพับนะคะ อย่าใช้วิธีการม้วน ไม่งั้นกลีบนะคะ กลีบเขา จะนะจะไม่เป็นเหลี่ยม มันจะไม่ค่อยสวยถ้าไม่เป็นเหลี่ยมนะคะ แบบนี้นะ ไปเรื่อยๆค่ะพับไปเรื่อยๆ จนหมดนะคะ เราก็แม็กเอานะคะ ใช้วิธีแม็กหรือใครจะใช้เชือก ใช้หนังยางมัดก็ได้นะคะ นะคะ ได้แล้วค่ะ ดอกกุหลาบใบเตยนะคะ สวยๆนะคะแบบนี้